ค่ะ
สวัสดีครับน้องแป้ง ช่วงนี้ อ่า น้องแป้งเป็นไงบ้างในการทำงาน ที่ Admin
อืม
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา สนุกไหมกับการทำงาน
ถามว่าเป็นไงบ้าง สนุกไหม สนุกค่ะ ตอนนี้เริ่มเป็นงานแล้ว เริ่มเข้าใจงาน เริ่มเข้าใจระบบนะคะ
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้เราสนุก
อืม
เนาะ
ครับ ก็คือว่า
แม่น
เราเราเราต้องไปกับทีมงานเราเนาะก็คือทีมงานรถตู้
ใช่ ใช่
ที่บอสได้มอบหมายไว้
แม่น
คือว่ามีมีหยังแบบว่าเข้าสิทายสิทายให้ FC พี่น้องเราได้ฮู้เนาะครับว่า
แม่นค่ะ
ว่าอ่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว Admin ต้องไปถึงก่อนนะ
ใช่ อย่าง เนี่ยค่ะ สมมุติมีงาน ใช่ไหม สม สมมุติมีงานอยู่ อั่น จั่งใดล่ะ เขาเอิ้นอีสานบ้านเราเนาะ
ครับ
หมอลำเพิ่นก็สิสอดแจ้ง แต่ว่าทีมงาน Admin นี่บ่สอดแจ้งค่ะ สิเลิกก่อนหมอลำ แล้วก็ไปหน้างานก่อนเพื่อไปอัปเดตให้พี่น้องได้
อืม
ได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ ได้ไป เหมือนแบบไป survey ไปถามว่าบัตรเท่าใด งานอิหยังจั่งซี้นะ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทุกเช้า
อืม
ไป ไปงานก่อนหมอลำทุกเช้า
แม่นเพราะสังเกตว่าในการที่ที่ว่า FC ได้เบิ่งคลิปจังซี่เขาต้องการติดตามต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่เนาะแบบว่า
แม่นค่ะ
ถ้า อ่าสาวน้อย อ่า on air มาแบบว่าคลิปออกอย่างเงี้ยคอนเทนต์ออกมาปุ๊บมันจะเด้งเลยนะ
อืม
ให้บอกให้ FC ไปกดตรงนั้นด้วยนะ
อืม
กดตรงไอ้
กระดิ่ง
กระดิ่งมากระโลงอะนะที่ยาบอกเออ
อากะโหลงนะ <chuckles>
พอปุ๊บถ้าคอนถ้าคลิปออกมาปุ๊บมันจะเด้งเลยทันที
แม่น ๆ ๆ
ก็คือช่วงนี้ก็คือเดินเดินสายน้องไมค์ในภาคอีสานพี่เห็นแล้วเอ้ย
อา
น้องไมค์ก็ไม่สบาย
ใช
ต่อนนี้น้องน้องแป้งเราก็เสียงก็ เริ่มเปลี่ยนแล้ว
เสียงแหบแล้วไอทุกคืน
อืม บอก
แม่นค่ะ ก็พยายามล่ะค่ะ พยายามรักษาสุขภาพเจ้าของอยู่ค่ะ
น้องน้องแป้งอย่าลืมนะครับว่า น้องแป้งไม่ได้อยู่เลยนะงานอ่ะ
อา
สามปีนี่ คือว่าเธออ่ะมีมินิเธอต้องไปนะ
<laughs>
ถูกไหม
บ่ค่ะ
แอดมินน่ะ
น่าจะน่าจะค่ะ น่าจะ
ใช่
<laughs>
ใช่ไหม
อืม
มีมันคือว่าช่วงสามเดือนที่ที่ฝึกที่ที่ที่เขา
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรนะพักวงอะเนาะ
อืม
พักวงอ่ะ อย่างอย่างผมว่ายังไงแอดมินก็ต้องได้ไปอยู่แล้วได้ไปและไปเก็บบรรยากาศเขาต้องให้ไปเกาะ
เออ อื
เกาะกับ เพราะว่าสาวน้อยเราทำได้ว่าส่วนหนึ่งน่าจะอยู่ในโดม
ม แม่นๆโอ้
อุ้ยระวังระวังระวัง
แม่นค่ะ แม่นๆ
อุ้ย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 
ๆอาจจะต้อง อาจจะต้องมีค่ะ
อืม
อาจจะต้องมีผลัดเวรกันไปจั่งซี้เนาะ
เนาะประมาณนั่นแหละก็คือว่าแบ่งกันไปเนาะแบบว่า
แบบว่านั้น แม่น
เพราะว่าคนหนึ่งไปทางผุนคนนี้ไปทางผีเนาะแบบว่า
<chuckles>
งานมีอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงช่วงนั้นนะน้องแป้ง
ค่ะ ๆ
ที่พี่มามามาเดินนะช่วงนั้นอ่ะ คืองานมินิคอนเสิร์ตเลย
อืม
เข้าใจศิลปินเหนื่อยเหมือนกันนะ
เข้า เข้าผับเข้าบาร์
ใช่ แล้วทั้งผับทั้งงานกลางแจ้ง
อืม
งานแจ้งก็คือเวทีอย่างนี้แหละแต่ว่าเวทีมันจะไม่ไม่ขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
มันจะเวทีเรียกว่า
อ๋อ
มันโดนหน้าฝนด้วยน้องแป้ง
อ๋อ แม่น <chuckles>
ไอ้โบ๊ทอ่ะ
เออ
เอาอะไรไปให้ แบบว่า FC ฝากมา
อา
เราต้องไปคล้องให้น้องๆใช่ไหมเราต้องลุยเลยครับ
อา ลุย
ลุย
ทั้งโคลนทั้งฝน
เออ ครึ่งขาก็มี
อืม
โอ้แบบ เอาแมมเอาแมม <laughs> ขอบใจหลายๆพี่ขอบใจหลายๆไม่ว่าจะเป็นช่วงนั้นเนาะจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวเนาะที่ตอนนั้นน้องน้องแป้งไม่มาเนาะคะ
จ้ะ อือ ๆ
จะมีก็คือ คือว่ามาออดิชั่นเสร็จก็คือบอสให้ ให้น้องปอมแปมอ่ะ
อา
น้องปอมแปมมาเดินมาเลย เปิดโปรไฟล์เลย
อืม อืม
ให้ให้มีตัวตนเลยคือว่าให้มางานมินิมินิคอนเสิร์ต
โอ้ ตัวจริงว่ะ
มินิ
อืม
มินิคอนเสิร์ตนี่แล้วก็น้องออนอีกคนหนึ่ง
เออ
อ่าไอออนอีกคนหนึ่งไอออนนี่ไปเกิดที่บ้านพี่นะ
อ๋อ
ไอออนไปเกิดอยู่สนมนะ
อืม
ออนออนบ่เทือถามไอออนไปเกิด ไปเกิดที่ไหน ไปเกิดที่เวทีสนมหรือเปล่า
<chuckles>
ไปถาม บอกว่าน้องออนเนี่ยเกิดเกิดเกิดที่เวทีไหนสนมหรือเปล่า
ขนม ขนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวหนูแต่งหน้าเดี๋ยวหนูมา นี่ พี่ออนน่ารัก
น้องออนน่ารักมาก
แม่นค่ะ พี่ออนน่ารักแรง
อืม เอาว่าจะเจบี
เจบี <chuckles> เฮ้ย ไปแกล้งเพิ่น <chuckles>
ไม่ไม่ว่าเจบีเนาะน้องออนนี่น่ารักมากนะ
ใช่ ๆ
ไอ้ผลนี่นะตอนแรกฉันเอาเอารูปเอารูปเธอ เอารูปเธอเนี่ยแต่ว่าขึ้นโปรไฟล์กับฉัน ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เอานั่นแหละเอาคนมาอาบน้ำไหม
เออ อืม ๆ ๆ
ทีนี้แล้วมันมีช่วงสามเดือนที่พักเนาะเนาะแปลงเนาะแบบว่า
อืม
เราต้องมาเข้าประเด็นแล้ว เราต้องแบบว่า เดี๋ยวก็ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ ว่าว่าใครจะได้ไป ว่าใครจะได้อยู่ตรงโดม
เออ แม่นค่ะแม่น
ในพี่ว่าในโดมก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ
บ่แน่หนูอาจจะได้ปรับตำแหน่งก่อนที่จะ ก่อนที่จะปิดฤดูกาลก็ได้เด้อค่ะ <laughs>
นี่มันมีวงสองก็ต้องมี Admin อีกนะเธอ
วง สอง หนูอาจจะได้ไปอยู่กับซ้อค่ะ <chuckles>
หรอ
ใช่
หรอไปดูแลนั่นเหรอ ดูแลน้องเหรอ ดูแลน้องนั่นเหรอ
เป็น ไปเป็นทุกอย่างค่ะ เลขา
อุ้ยดีดี
แต่ว่าได้คนใหม่มาก่อน หนูถึงจะได้ไปอยู่
อ๋ออุ้ยยอก็ซอก็น่ารักนะซอน่ารัก
หนูก็ ไปรับงานอะไรช่วยเขาแหละค่ะ
เหรอไอคนบ่นก็คือนั่นเลยนี่
ใช่
ไอปา
ไอ้ ไอ้มายด์
ไอไม้
มันบ่นกับหนูอยู่ว่า ถ้า ถ้าหนูไปแล้ว มันคงจะแบบเหงา ไม่ <chuckles>
<laughs>
ก็เห็นใจ
คิดถึงอ่ะอย่าง
ใช่
ตอนแบบเนาะแบบว่าคนได้อยู่ด้วยกันนะแล้วมันแล้วแบบว่ามันอยู่ด้วยกันแบบ
แม่นค่ะ เรามาพร้อมกันน่ะ
ใช่ ถูกต้องหนูมาพร้อมกัน
เออ ใช่
และแบบมาเข้าใจทำทำงานปั้น
ใช่
คนออกไปเราก็ไม่พูดถึง
ใช่ค่ะ
เนาะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละค่ะ ดูแลกัน
อืม คนออกไปแล้วก็ไม่พูดถึงแล้ว ยังไงก็ช่างอืม
แม่น <chuckles> เออ
ก็เราเอาองค์กรไว้อย่างเดียว
แม่นค่ะ
อยู่ในเงี้ยอย่างนี้แหละ
เนาะ <chuckles>
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รักรักก็รักแบบอย่างเงี้ย
อืม
FC ถ้า FC สาวน้อยจริงๆจะเข้าใจนะ
มาแล้วเจ้าของศาสตร์
เอ้าสวัสดีครับพี่ เอาเอาเอาคลิปนี้ไว้ทำนี้แล้วฝากฝากฝากน้องไม้น้อง
คะ ค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
ถ้ามีแล้วเวอร์เด้อถ้ามีแล้วเวอร์ฝากเงิน
ฝาก
ฝากเงิน
อยากไปเฮ็ดบุญผู้ใด
ฝากเงิน <chuckles>
เบื่อเบื่อ
เอาฝากค่ะพี่น้อง อันสาวน้อยเฮามีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อค่ะ วันที่ยี่สิบหกถึงสามกุมภาเด้อค่ะเก้าคืนรวดเก้าร้อยบาท เหมาเก้าวันนะคะเก้าร้อยบาท
เอาแต่แต่เขาบ่แต่เขาบ่เบิ่งเก่ามือเด้เขาสิเบิ่งเฉพาะศิลปินมือเดียวเท่าใด
เอา รายวันนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แต่ถ้ารายวันมื้อใดมีศิลปินรับเชิญนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็เหมาสามมื้อก็ได้ค่ะสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเนาะค่ะ
เออ อ๋อ
ศิลปินรับเชิญก็จะมีนันอนันต์แชมป์ไมค์ทองคำ
อุ้ย นักร้องภาคกลางเหรอ
อืม แล้วก็พี่แมนมณีวานแล้วก็พี่ออฟแชมป์หมอลำไอดอลเรานี่แหละค่ะ
อ๋อออฟสุดหล่อน่ารัก
แมน แล้วก็อย่าลืมพี่น้องมื้อนี้เพลงพี่แมนเพิ่งปล่อยไป
ครับ
คนเมาก็มีหัวใจ นี่
แช่แช่บอกเขาไปแช่
แมนเขาไปแชร์เขาไปถล่มคอมเมนต์ให้ติดหนึ่งมาแรงซอยกันค่ะ
อืม เอาแบบ
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวหน้าปกอยู่ไหนหน้าปกอ่ะหน้าปกอ่ะ
หน้าปกอันไหน
มันหายไปไหนวะ <laughs> อ่าคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเนาะ
<chuckles>
<laughs>